วันนี้ครับ ฟุตบอลเรา เหมือนจะเดินหน้าได้แล้วอีกพันห้าร้อยล้านต่อปี เราคิดว่าในฐานะเราเป็นสื่ออย่างเงี้ย พันห้าร้อยล้านมาทำให้เรา ปรับปรุงอะไรได้มากขึ้นมากกว่านี้ครับ
วันนี้เนี่ยคือตัวเลขที่ออกมามันมันก็น่าดีใจส่วนหนึ่งนะครับว่ามันเป็นรายละเอียดที่เปิดเผยมาแล้วว่าเราไม่ได้ได้ตัวเลขที่น้อยกว่าเดิมนะครับแต่ว่าโอเคตัวเลขเก่าเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขในจุดเริ่มต้นถ้ามันพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยเราก็มองเห็นแนวโน้มว่าวันนี้คอนเทนต์ฟุตบอลไทยมันยังมีมูลค่าอยู่แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าผมอยากจะโฟกัสไปที่ลีกล่างเพราะว่าวันนี้ลีกบน T1 T2 เนี่ยมันยังพอมีคนช่วยโอบอุ้มได้อยู่แล้วแต่วันแต่ T3 เนี่ยวันนี้การรวมลีก pattern มันกลับมาสู่ความเป็นลีกภูมิภาคแล้วแล้วผมว่าเสน่ห์มันเยอะมากมันยังมีแบบอารีฟุตบอลในจังหวัดเดียวกันมันยังมีอาลีข้ามจังหวัดข้ามโซนที่มันสนุกหลายคู่ตั้งแต่สมัยแบบผมดู Provincial League ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันสามารถสร้างคอนเทนต์โอเคมันไม่ใช่ในรูปแบบที่ต้องไปออกบนฟรีทีวีหรอกมันเร็วเกินไปแต่ผมว่ามันควรจะทำบนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ให้มันออกมาได้แบบ สนุกกว่านี้มากยิ่งขึ้นอันนี้ห่วงห่วงลีกล่างมากกว่าเพราะว่าวันนี้ลีกล่างทุกๆคนเหมือนเขาก็กำลังนั่งมองว่าตัวเลขนี้เขาจะมีส่วนร่วมกับมันเท่าไหร่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบมือรอขอเงินนะครับแต่เขาอยากจะเห็นว่าไอ้ส่วนร่วมที่จะตกมาถึงเขาเนี่ยเขาจะเอาไปพัฒนาอะไรได้บ้างเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเม็ดเงินของเขาในการทำทีมมันแตกต่างจาก T2 แล้วก็ T1 เยอะอยู่แล้วครับ
มองภาพว่าแพลตฟอร์มของออนไลน์ ถ้าออกไปทั้งอาเซียนทั้งทั่วโลกอะ บอลไทยมันจะมีกระแสมากขึ้นขนาดไหน
เออจริงๆถ้าเกิดว่าเราดูฟุตบอลของอังกฤษนะครับที่เป็นลีกหลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าไอ้การถ่ายทอดสดเนี่ยวันนี้บ้านเราถือว่ากำไรมากนะที่เกือบจะได้ดูครบทุกลีกที่มีอยู่ในประเทศแล้วอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องมีครบทุกคู่แต่คู่ที่มันต้องมีคือวันนี้คุณต้องคุณต้องเลือกให้คนดูละเช่นนะอย่างล่าสุดเนี่ยเชียงใหม่ เอฟ ซี เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยคู่อย่างเงี้ยมันต้องมีคือมันมันจะเห็นชัดเจนว่าถ้ามันมันขึ้นมาปุ๊บโอ้โหมันไปถึงคู่อื่นได้ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นยูไนเต็ดผมดูล่าสุดขนาดผมดูไฮไลท์นะเพราะเราไม่ได้มีโอกาสได้ดูสดๆเราเห็นเลยว่าเฮ้ยมันแข่งขันกันสนุกแล้วไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้กับทีหนึ่งทีสองแต่ว่าฟุตบอลมันสู้กันด้วย passion มันสนุกกว่าฟุตบอลที่สู้ด้วยระบบแล้วก็แท็กติกอันนั้นมันอยู่เบื้องหลังแต่ว่าผมชอบ passion ฟุตบอลที่มันเกิดแบบเกิดจากความสำนึกรักบ้านเกิดอะไรเงี้ยผมว่าดึงคู่พวกนี้ออกมาไม่ต้องเยอะมากเลยครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่ามันก็จะมีจำนวนหนึ่งนะที่จะถ่ายถ่ายทอดหลังจากนี้แต่ว่าผมว่าในฤดูกาลใหม่ที่อยู่ในในมือของเซนส์เนี่ยผมอยากให้มันทำออกมาเพื่อให้มันยิ่งใหญ่อะแล้วก็เลือกไปเลยเลือกไปเลยว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่สุดยอดแล้วผมเชื่อว่ามันจะขยายความนิยมได้แน่นอนครับ
ฝากเชิญชวนหน่อย ฝากถึงเส้นด้วยก็ได้ว่าลีกล่างอ่ะมันยังมีความมันอยู่เยอะ แล้วชวนให้แฟนบอลทั้งจังหวัดต่างๆเนี่ยออกมาดูบอลทางช่องทางไหนก็ได้ ออนไลน์ถ่ายทอดสดของสโมสรอะไรเงี้ย
ครับในช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับมือมันสำคัญมากเพราะว่า ฟุตบอลในโลกออนไลน์เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้นกับคนต่างจังหวัดมากนักแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวไปพร้อมๆกันเหมือนกับโควิด สิบเก้า ที่มันเป็น new normal วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาดูฟุตบอลในลีกภูมิภาคในช่องทางออนไลน์แล้วก็สิ่งสำคัญเลยว่า ฟุตบอล ของลีกภูมิภาควันนี้คือผมว่ามันจะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอย่างที่เราเคยทำตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วแล้วมันหายไปคือวันนี้ผมเชื่อว่าทุกสโมสรนะเขาพยายามที่จะผลักดันทีมของตัวเองให้มันเป็นที่นิยมหมดแล้วแต่มันยังขาดแรงสนับสนุนวันนี้ผมก็เห็นถึงความตั้งใจของเซนเมื่อสักครู่เขาก็พูดถึงถึงลีกสามในในการสัมภาษณ์ด้วยซึ่งเราอุ่นใจอย่างนึงที่ว่าเขาไม่ใช่คนกีฬาหรอกแต่เขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามาก่อนแล้วเขาก็พยายามจะพัฒนาคอนเทนต์และผมเชื่อว่า Thaileague สามเดี๋ยวจะต้องมีคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเซนเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างน้อยเนี่ยแน่นอนความดราม่าของของคนที่ต่อสู้ตรากตรำในลีกสามเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในรายการใดรายการหนึ่งก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ